สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา AVATR สิบเอ็ด ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี Crossover สุดหรูขนาดกลาง ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Avatr Technology และวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดย Avatr ได้ร่วมทุนกันระหว่างฉางอันออโตโมบิลและ ซี เอ ที แอล รวมถึงหัวเว่ย โดยที่ AVATR สิบเอ็ด ได้รับการสนับสนุนแพลตฟอร์ม อี พี หนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด ครับ และล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่าทางค่ายฉางอันอาจจะนำ AVATR สิบเอ็ด อี วี ตัวจริงมาโชว์ ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อเรียกความสนใจในรถรุ่นนี้ครับ สำหรับ AVATR สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรถ crossover แบบ fastback สุดหรูขนาดกลาง ที่มีเรียกทั้งแบบ สี่ ที่นั่งหรือ ห้า ที่นั่ง ซึ่งผ่านการออกแบบโดย AVATR Global Design Center ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี โดยมีแนวคิดที่ล้ำยุค ซึ่งแสดงถึงเสน่ห์ด้านสุนทรียภาพ อันเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของแพลตฟอร์มเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะรุ่นใหม่ รวมถึง AVATR สิบเอ็ด ยังมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ที่มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว รัดด้วยยางของ Continental และคาลิเปอร์เบรกของ Brembo ครับ โดยที่รูปลักษณ์ภายนอกของ AVATR สิบเอ็ด อี วี นั้น จะเน้นการตกแต่งที่ไม่มากจนเกินไปนัก แต่มีความหรูหราแบบเรียบง่าย ด้วยกระจังหน้าแบบปิด ชุดไฟหน้ารูปทรงตัว F พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ทะลุผ่านแบบเรียวบาง และยังคำนึงถึงการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์แบบคูเป้ และไดนามิกอย่างงดงาม เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ พร้อมมือจับประตูแบบซ่อน และติดตั้งประตูไฟฟ้าเหนี่ยวนำอัจฉริยะ และระบบลดเสียงรบกวนจากภายนอกแบบ Active ที่ใส่เข้ามาให้ด้วยครับ ขณะที่ภายในห้องโดยสารจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการของหัวเว่ยที่ประสานการออกแบบของรถยนต์ไฟฟ้าให้สามารถใช้งานง่ายเหมือนกับโทรศัพท์มือถือและยังมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆที่เน้นความสปอร์ตและหรูหราด้วยเบาะนั่งของ Nappa ที่รองรับระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อนและฟังก์ชันในการนวดที่พักแขนตรงกลางยังมาพร้อมกับระบบชาร์จไร้สายและตู้เย็นบริเวณด้านล่างอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอส่วนกลางแบบลอยขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว หน้าปัด Full แอล อี ดี ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอสำหรับผู้โดยสารขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ลำโพง สิบสี่ ตำแหน่ง บวกกับ Power Amp ภายนอก สิบสอง ช่อง และเทคโนโลยีคลื่นเสียงแบบ Active ที่มาพร้อมกับโหมดน้ำหอมเป็นอุปกรณ์เสริม และหลังคาซันรูฟพาโนรามาแบบเปิดปิดแบบแบ่งส่วนได้ด้วยครับ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยพื้นฐานก็ใส่เข้ามาอย่างครบครันครับและระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ AVATR สิบเอ็ด ก็ได้มาพร้อมกับโซลูชัน smart car แบบ Full Stack ของหัวเว่ย รวมถึงหัวเว่ย Smart Driving Smart Cockpit ที่มีระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ และอินเทอร์เน็ต Smart Electric และบริการคลาวด์ในรถยนต์ พร้อมกับติดตั้งเรดาร์สามตัว เรดาร์คลื่น หก มิลลิเมตร เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว และกล้อง สิบสาม ตัว ที่สามารถตรวจจับระยะไกลได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สองร้อยสิบ เมตร ที่มีความแม่นยำสูง พร้อมจำลองภาพแบบ สาม ดี อีกด้วยครับ ส่วนในด้านขุมพลังของ AVATR สิบเอ็ด อี วี ก็จะมีเรียกสองรูปแบบครับ คือรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้กำลัง สามร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียม ซี เอ ที แอล Ternary ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาว และขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาว ที่สามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยถึงเจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี เอ ที แอล โดยมีกำลังไฟชาร์จสูงสุดของแพลตฟอร์มไฟฟ้าแรงสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ สามารถรองรับการชาร์จ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ โดยใช้เวลา สิบ นาที สามารถวิ่งได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร โดยจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา หก วินาทีครับ ส่วนในรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ของหัวเว่ยไร้วัน ด้านหน้าจะให้พละกำลัง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า ส่วนมอเตอร์ด้านหลังจะให้พละกำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า เมื่อรวมกันจะให้พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่มากับแบตเตอรี่ลิเธียม ซี เอ ที แอล Ternary ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาว และขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาว ทำให้สามารถวิ่งได้ไกล ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี เอ ที แอล โดยมีกำลังฟาสไฟสูงสุดของแพลตฟอร์มไฟฟ้าแรงสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ สามารถรองรับการชาร์จ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ โดยใช้เวลา สิบ นาที สามารถวิ่งได้ไกล สองร้อย กิโลเมตร โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สามจุดเก้าแปด วินาที และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อย่างไรก็ตามครับ เราต้องรอดูกันว่า AVATR สิบเอ็ด อี วี จะมาโชว์ตัวเป็นๆในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ เพื่อเรียกความสนใจอย่างเดียวหรือไม่ หรือจะนำเข้ามาทำตลาดจริงด้วย แต่ถ้านำเข้ามาทำตลาดจริง รับรองว่าตลาดของรถ segment นี้ดุเดือดอย่างแน่นอนครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ